ก็อยากจะรู้ในวันนี้เธอเป็นอย่างไรตั้งแต่วันนั้นที่ฉันทำอะไรและพูดอะไรออกไปไมีคิดทำลายความรักของเราจบไปเธอมีชีวิตที่ดีหรือเปล่าเธอมีใครซึกคนเราใช่ไหมแต่ว่าฉันเองอยู่ตรงนี้ ยังทุกใจกับเรื่องวันนั้นยังเสียใจอยากจะย้อนคืนวันเก่าๆแต่เอาอะไรกลับมาไม่ได้จะวันนั้นฉันไม่บวูมในวันนี้ความรักของเราคงอยู่ตรงนี้เหมือนวันเก่า คงมีคำว่าเราไม่ใช่เงาได้แต่คิดแต่ทำอะไรไม่ได้